เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพามาดูนะว่านะฮะ ในส่วนของพี่คลายเนี่ย ถ้าเกิดเราทำ ซี หก มาเนี่ย คุ้มหรือเปล่านะครับเออใครที่จะทำเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคลิปนี้ว่าพี่คลาย ซี หก เนี่ย ไปลงอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านมังกรเนี่ย ผมไปลงให้ดูแล้วนะ อันเนี้ยนะครับ ใครจะทำ ซี หก หรือไม่ ซี หก เนี่ย ต้องบอกว่า ซี ศูนย์ ก็ลงได้ ซี สอง ก็ลงได้ ซี สี่ ก็ลงได้นะครับ แต่ให้ดีคือ ซี หก นะ แต่ว่าในส่วนของการทำ C นะครับ ในส่วนของ ซี หก ที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือในเรื่องของ สอง skill เนี่ยนะครับ จะไม่สวนพลังป้องกันเลยนะครับ ถ้าเกิดเราทำ ซี หก เนาะ ซึ่งอันนี้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ และเมื่อเราทำ ซี หก ใช่ไหม ของที่ใส่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะไปตีคน ผมแนะนำเป็นเซตจุดอ่อนครับ เพราะว่ามันจะได้ในเรื่องของความเสียหายจุดอ่อนเพิ่มขึ้น สามสิบห้า เอ่อ สาย พี วี พี นะครับ ใส่เป็นเซตจุดอ่อนของมังกร แต่ถ้าเกิดว่าสายตีคนครับผม ใส่เป็นตีคนตีมอนในด่านนะครับ ใส่เป็นความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ ตีบอสอะไรพวกเนี้ยจะแรงกว่านะ นะฮะ เพราะว่าในเรื่องของเวลาเราตีคนอ่ะ คนส่วนใหญ่จะใส่เป็นบล็อกใช่ไหม เสื้อจะใส่เป็นบล็อกนะครับ ไอ้พวกทีมที่มันแบบตัวตั้งรับหรือว่าทีมที่แบบบางทีเราจะไปเจอทีมถึกอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราทำคีย์อย่างเดียวไม่มีจุดอ่อนเนี่ย มันจะตีติดบล็อกนะครับ มันจะตีเรียกว่าเข้าไม่มาก แต่ถ้าเป็นจุดอ่อนนะครับ เซตเนี้ยคือตีเจ็บมากนะครับ อ่ะ ฉะนั้นอันนี้เนาะนะครับ พลังโจมตีกายภาพอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ และคริอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ความเสียหายคริอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของจุดอ่อนเนาะอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงในเรื่องของด่านให้ดูด้วย แล้วก็เอาไปใช้งาน พี วี พี ให้ดูนะครับเนาะ มาฮะ เดี๋ยวเราจะไปลงกันที่นี่เลยครับ สิบสอง นะฮะ อันนี้ผมเล่นใน stream ไปจบละนะครับ สิบเอ็ด เรียกว่าตัวมอนนี่นิ่มมากนะ อ่ะ นะครับ สิบ สิบสอง เนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเซตทีม จริงๆ ตรงนี้มันตั้ง preset ได้นะ <laughs> ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจมานั่งเซตใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตั้งไว้เลยนะครับ แล้วก็มีวิจิตเนาะ มีพายนะครับ เดี๋ยวผมเอาพายแทนตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ลีน่านะครับ ลีน่า ลีน่า ลีน่าอยู่ อ๋อ ลีน่าอยู่ทีมนี้หาตั้งนานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแทโออีกตัวเนาะ เพราะว่าแทโอเนี่ยจะเป็น damage เสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเราใส่เป็นเอลินะ เพิ่ม damage นะครับ ส่วนทีมนี้นะครับ ผมจะเล่นเป็นจูริเนาะ เดี๋ยวไว้มารีวิวจูริแยกให้ดูด้วยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่จูริพี่ใส่อะไรนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาจัดเต็มให้นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้เนาะนะครับวิธีเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะ buff ก่อนนะแล้วก็ skill บนคายนะครับและ skill ล่างคายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นในด่านทั่วๆไปนะนะครับบิกิเนี่ยมายืนรถเกาะพอนะ ในส่วนของ skill บนเนี่ยเราจะ buff ความเสียหายเพิ่มนะครับถ้าเกิดว่าคุณ up skill นะครับจะเป็นยี่สิบแปดนะจากยี่สิบสามนะครับอันนี้ค่อนข้างเยอะเลย และ ถ้าตีคนนะครับให้เปิดด้วย skill บนนะครับและจบด้วย skill ล่าง แต่ตีมอนนะเปิดด้วย skill บนจบ skill ล่างแต่ถ้าเกิดเราไป arena ให้เปิด skill ล่างแล้วตามด้วย skill บนนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะ ไปครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับผมมาแล้วอ่ะอันนี้คือมอนในด่านนะครับนี่เรา buff ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนดู damage นะ อันนี้คือฝันร้ายนะครับสิบสองขีดสิบสองนะและอยู่ที่ สี่ หก นะครับ นี่ฮะมาแล้วครับ skill บนฮะบักเอาให้ครับผมโอ้โหนึกว่าฟาร์ม นึกว่ามาฟาร์มมอนเนี่ยเพื่อนๆอันเนี้ยเซตเนี้ยผมใช้นะครับมันตีแรงมากนะแต่ว่า def มันน้อยนะครับเนี่ยเซตเนี้ยผมใช้แบบ ไถด่านสิบเอ็ดอะแป๊บเดียวนะเล่นประมาณไม่เกินสองชั่วโมงนะจบเลยครับ ง่ายไหมทุกคนเห็นแล้วอยากเปิดเลยใช่ไหม พี่คายเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่จะเล่นนะครับอ่ะผมเปิด skill ผิดอันนี้ผมต้อง ผมต้องยัดไอ้นี่ก่อนนะสร้างเกราะแล้วก็ skill บนกระทุ้งครับผมจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเอา skill จูริกระทุ้งอีกทีหนึ่งนะ นะประมาณนี้นะครับผม อันเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองดูนะว่า ซี หก เนี่ยนะครับจะ ไถด่านฝันร้ายไปได้ไกลแค่ไหนนะครับซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องฟาร์มที่ สิบสองขีดหนึ่งกันสักพักหนึ่งนะครับและ เราละ ต่อจากนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องทำของทำพวกเซตไฮด้าเซตพวกเลดนะครับให้มันใกล้สิบห้าไหวที่สุด ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันยาวๆถึงสิบแปดนี่ครับหนึ่งนาทีกว่าเพื่อนๆ เป็นไงโหดไหม <laughs> ซี หก นะครับป้าเดี๋ยวลองฟาร์มในส่วนของการฟาร์ม ruby ให้ดูนะครับ การฟาร์ม ruby เนาะนะครับผมใช้เป็นเหมือนเดิมนะครับบนล่างแล้วก็ไทโอบนล่างนะครับ นี่เลยประมาณนี้เลยนะอันนี้เด็กนะครับไม่มีธาตุไฟด้วยแต่ว่าชัวร์มากนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ นี่ฮะ โอ้แต่อันนี้มันไฟสามนะแต่ว่าไหวครับ ซี หก ไหวอยู่แล้วนะครับเออเผื่อใครกลัวแบบ ซี หก ไม่ไหวนะยังไงก็ไหวนะครับ ซี สี่ ได้กำลังดีแรงไหม <laughs> โคตรแรงนะครับอ่ะระหว่างนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ arena กันดีกว่า arena เนี่ยผมยังไม่ได้ทำให้ให้คุณแบงค์ใหม่นะนะครับอันนี้เป็นไอดีคุณแบงค์ไม่ใช่ไอดีผมนะใครที่ดูมาถึงตรงนี้โอ้พี่ทำไมโหดจังนะไม่ใช่ไอดีผมนะไอดีผมยังไม่ถึงนะไอดีผมยัง ซี สอง อยู่เลยเปิด ยันนู่นนะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นเซตนี้ไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนั่งคัดของให้เนาะ เดี๋ยวเราฟาร์มหาเงินเยอะๆนะครับ speed ทีมทีมเนี้ยผมจะทำอยู่ประมาณสักสองร้อย สามร้อยดิ เออ เอาเกือบเกือบเอาให้ใกล้สี่ร้อยได้เยอะที่สุดอะ ทำ speed สูงๆเลยนะครับ ตัวที่จะแบก speed จะมีอยู่สองตัวคือคางุระนะครับ อันนี้คางุระจะสิบเจ็ดนะ จริงๆใส่เซตอะไรก็ได้ครับ ย้ำไปเลย ใส่แบบไม่ต้องเข้าเซตก็ได้ครับ เอา speed ที่สูงที่สุดครับคางุระ เพราะว่าหน้าที่มันมีหน้าที่มาแค่ buff damage และตายเนาะ ต่อมาจะเป็นจูริครับผมนะ จูริก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทำเป็นเซตใหม่ เนาะ ทำให้ไวที่สุดนะครับ แล้วก็พลาย พลายนี่ก็ พลายถ้าเกิดเพื่อนๆหลายคนถามใส่อะไรใส่จุดอ่อนได้นะนะครับ อันนี้ใส่เป็นจุดอ่อนจะแรงอัตราขี้จุดอ่อนก็ได้ครับ เนี่ย นะครับ หรือจะย้ำของก็ได้นะ ส่วนพี่คายของเราของเดิมครับ speed อยู่ที่สามสิบสามอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าใช้ฟาร์มด้วยเนาะ แทโอ speed ไม่สูงมากนะครับ สี่สิบห้า วิธีการเล่นนะเพื่อนๆนะ ให้เราเปิดจูริบนก่อนนะครับ ตอนนี้มันเป็น meta ซอมบี้ใช่ไหมเราเปิดจูริบนเนี่ย ใครที่มีจูริเอาจูริมาเล่นได้เลยนะครับ เปิดจูริบนเพราะว่าในเรื่องของจูริเนี่ยจะทำให้ ศัตรูที่ ตายนะนะครับ ถ้าเกิดติด buff เนี่ยตายแล้วจะไม่สามารถคืนชีพได้เนาะนะครับ ซึ่งเหมาะมากมีทั้งคางุระทั้งแทโอนะครับ และก็นะครับตามด้วย skill ล่างและ skill บนนะครับอ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้เปิดหรือเปล่า นี่ผมไต่ขึ้นมาสูงมากนะ ไต่ขึ้นมา rank แดงนะไต่แบบจากม่วงนะฮะ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
อันนี้เขาเปิดมาก่อนนะเขาเปิด ซี ซี มาก่อนนะครับ อันนี้คางุระเราไม่ได้ไม่ได้เล่นนะ
ขอจงมอบพรให้แก่
เฮ้ยไม่ใช่คางุระดิอะไรนะจูรี่ฮะจูจูรี่นี่เราเปิดไปแล้วฮะ อันนี้ติดไหมเพื่อนๆสังเกตนะแทโอไม่ติดนะครับ อืม แต่เขา skill เราติดฮะ นี่เราติดไป
ธงแห่งชัยชนะ
โอ้ติดกันหมดอะทุกคน
ไปด้วยเลือด
เนี่ยนะครับ มันจะเป็นในเรื่องของ การทำให้ไม่ได้เกิดเห็นไหมถ้าติดหมดเนี่ยจะไม่ได้เกิดแบบนี้เลยนะ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
แต่ว่าเขา speed สูงกว่าเราไง ช่วงนี้เราอาจจะไต่แบบเหนื่อยๆหน่อยนะ อันนี้ผมมาลองให้ดูนะครับ เรียบร้อยครับ อ่ะ ตาแรกแพ้ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลองตีคนอื่นไหม ที่แบบไม่ใช่ใน arena เพราะเรายังไม่ได้บิ้วของไง เราเราไปดูในรายชื่อเพื่อนครับผม รายชื่อเพื่อน อ่ะ คนนี้แล้วกัน คนนี้เราตียังไงผมก็ไม่เคยตีบ้านคนอื่นด้วยนะ อันนี้เราเซตเหมือนเดิมนะครับ ไปครับผม ใส่สัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะ สัตว์เลี้ยงเพิ่มกายภาพนะครับ อ่ะ อันนี้เราจะได้เปิดก่อนเพื่อนๆดูนะ เขาเขาเล่นคายเหมือนกันนะครับ บักเขาให้ อันนี้คือติดกี่ตัวเนี่ย อ่า ไทโอติดนะทุกคนนะ เดี๋ยวดูคายนะ แต่ว่าไทโอคายผมจะโดนหินไหมเนี่ย อ้าว คายไม่โดนหินนะครับ เดี๋ยวเราเปิดล่างตามด้วยบนนะ เราจะตั้ง skill ประมาณนี้ บักเขาให้ครับผม
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
นี่เขาก็ตามมาเหมือนกันนะครับ อืม โอ้ยตัวแตกครับผม
สิ้นดี
จะลงทันความชั่วร้าย
นี่ครับเป็นไงเพื่อนๆคือตัวไหนที่มันติดอะเราจะต้องทำในส่วนของเข้าเป้าจูริหนึ่งอันนะถ้าเกิดใครที่มาเล่น arena นะครับ
รอบการตัดสินคดีห่างไกลนัก
เนี่ยแค่นี้เราก็แบบชิลแล้วเพราะว่าพี่คายนี่คือมันแรงมากนะครับ ยิ่งพี่คาย ซี หก ใส่เซตนี้ด้วยโหบอกเลยว่าตีตายหมดอะ <laughs> จริงนะตีตายหมดจริงทุกคนเนี่ยแล้วดูดูนะดู turn นะครับเนี่ย
ภาพบนคมดาบ
แล้วยิ่งมีจูริ combo กับคายนะครับ ตีแป๊บเดียวถลุงเกาะหมดนะฮะถลุงฮิต นะฮะไอตัวนี้มันตีเป็นฮิตนะตัวมีฮิตก็ตายแล้วนะครับนี่ประมาณนี้เลยทุกคนนะ สำหรับนะครับพี่ คาย ซี หก ของเรานะผมบอกเลยว่า เป็นตัวที่ตึงมากๆถ้ามีงบนะถ้ามีงบก็แนะนำให้ทำไม่ถึงนะครับ ซี หก อาจจะ ซี สอง กันก็ได้ค่อยๆไต่ไป ซี สอง ซี สี่ นะครับแต่ ซี สอง ก็ฟาร์มได้แล้วนะสำหรับในส่วนของฝันร้ายเนาะไม่ไม่ต้องถึง ซี หก นะครับแต่ ซี หก เนี่ยคือคุ้มสุดละ เล่นได้ยาวๆไถด่านได้ยาวๆนะครับ damage มันแรงมากเราไม่ต้องมาพะวงเรื่อง damage ขาดเลยนะครับ อย่างที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้น่าจะไปมาไปสิบสอง สิบสาม สิบสี่ไหวอยู่นะครับเซตนี้ แล้วก็หลายคนอาจจะถามว่าพี่แล้วตัวอากิล่าทำไหมอากิล่าถ้าเป็นไปได้ ซี สอง อาจจะตัวนี้ ซี สอง นะครับแล้วก็พี่คาย ซี สอง เนาะแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยขยับไปคายนะถ้าเกิดได้ ซี สอง ทั้งคู่ เหลืออีกเท่าไหร่ก็ขยับไปลงคายให้หมดนะครับประมาณนี้เนาะนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะสำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจนะครับทำ ซี หก ดีไหมนะนะฮะก็บอกเลยว่าคุ้มค่านะครับ ตอนนี้คาย ซี หก ตีแรงกว่าไทโอ ซี สิบสอง อีกนะครับผม ไปแล้วครับเพื่อนๆนะในสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบฝากกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม